ไป สวัสดีครับ วันนี้เราจะ พาไป อำเภอคอนสารนะครับ จังหวัดชัยภูมิ พอดีว่าจะไป งาน ฌาปนกิจ น้าสาวนะครับ เป็นน้องของแม่นะครับ วันนี้เราออกเดินทางกันตอนเช้านะครับ ประมาณ2 โมงเช้า ก่อนจะออกมาก็มีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ หลานสาวขับรถไป ถอยหลังไปเฉียวชนกับรถกระบะก็เลยเข้าไปคุย พักหนึ่งนะครับ ตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วก็เลยออกมานะครับ วันนี้เราอยู่บนถนนเลี่ยงเมือง ขอนแก่นนะครับ จะมุ่งหน้าไป อำเภอชุมแพนะครับ จากชุมแพเราถึงจะไปคอนสารนะครับ ระยะทางจากขอนแก่นไปถึงอำเภอชุมแพ 80 กิโลเมตรนะครับ จากชุมแพไป คอนสารอีกประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับรวมๆก็ประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับ มาดูว่า CB 300F ปี 2017 คันนี้จะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ เราก็จะ ไปเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ ช่วงออกจากทางเลี่ยงมาตอนนี้ขึ้นมาบนถนน หมายเลข 12 นะครับถนนหรือถนนมะลิวัลย์ เติมน้ำมันถังแรกกัน
ใช่สด
เติมน้ำมันถังแรกไป 310 บาท ก็ตีกลมๆก็ 300 นะครับ แล้วก็มาลอง วัดระยะทางกันดูนะครับว่ามันจะใช้น้ำมันประมาณเท่าไหร่ อันนี้วิ่งบนถนนมะลิวัลย์นะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ก็อาจจะมี ถนน เปียกเฉอะแฉะบ้างนะครับเป็นบางช่วงแต่วันนี้โชคดีหน่อยที่ตอนเราเดินทางไม่มีฝนนะครับ ที่เห็นเม็ดฝนเกาะอยู่บนกล้อง GoPro นี่คือนิดหน่อยนะครับ ไม่ จะเรียกว่าตกก็ไม่เชิงนะครับ น่าจะเป็นฝนรินๆเล็กๆ เป็น ฝอยๆนะครับ เราก็ ขี่ชิวๆนะครับ ความเร็ว 60-70 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ ขี่ไปฟังเพลงไป เพราะว่าผมใช้ อินเตอร์คอมที่มีหูฟังต่อบลูทูธ เปิดเพลงฟังไปด้วยนะครับ ก็เลยขี่แบบ ชิลๆ สบายๆนะครับ เอาขับมาดีๆก็เจอ กับสายซิ่งคันหนึ่งนะครับ วิ่งแซงเราไปน่าจะเป็น MT-15 นะครับ ดูเหมือนจะเป็นวัยรุ่นนะครับ ค่อนข้างจะ ตัวเล็ก เดี๋ยวเรามาลองไล่กันดูนะครับ ว่าเขาจะใช้ความเร็วประมาณเท่าไหร่ ก็สนุกสนุกนะครับ หาเพื่อนร่วมทางไป ไม่ได้คิดว่าจะไปวิ่งแข่งนะครับ ไม่ได้รบกวนนะครับ ถึงจะตามแต่ก็ ดูระยะด้วยนะครับ ไม่ได้กดดันนะครับ ขี่มาคนเดียวบางทีมันก็ เหงานะครับเซ็งๆ หาเพื่อนร่วมทางไปด้วยดีกว่าเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไป บี้หรือไปกดดันอะไรนะครับไม่มีดราม่านะครับ ช่วงนี้ดูเหมือน เขายังไม่รู้ตัวนะครับว่าเราวิ่งไล่เขาอยู่ มาถึงแยกไฟแดงดอนโมงนะครับอ้าวแยกออกสายไปซะแล้ว ช่วงนี้ถนน บางจุดก็ยังขยายช่องทางแล้วก็ปรับปรุงผิวถนนกันอยู่นะครับ ก็ทำเป็นบางจุดนะครับเรื่อยๆครับ ไม่มีเสร็จนะครับถนนเมืองไทย ทำตรงนู้นทำตรงนี้ที ต้องทำใจนะครับ ยังอยู่นะครับ เห็นหลังอยู่แวบๆตามมาแล้วครับน้องก็ยังอยู่นะครับ มาดูกันว่า จะวิ่งไล่ตามเราไหม ที่เห็นภาพโยกๆนี่คือกำลังฟังเพลงอยู่นะครับ <laughs> โยกหัวไปด้วยนะครับ และนี่คือเจ้าตัวนะครับ นักซิ่งที่เราวิ่งตามมา ตอนแรกนึกว่าเด็กวัยรุ่นผู้ชายนะ จริงๆเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ โอ้ขับรถเร็วพอใช้ได้เลยนะครับ ตอนเราขับเร็วมันเสียงเพลงมันจะไม่ค่อยดังได้ยินชัดเท่าไหร่นะครับ ก็เลย พอมาจอดติดไฟแดงอย่างเงี้ยเสียงเพลงมันชัดมากดังกระหึ่มเลยนะครับ เราก็เลยมีความสนุกไปกับเพลงด้วยนะครับ โน นายอยู่ในกล้องฉันหมดแล้ว ฉันเลียนแบบท่าทางการขับขี่ของนายด้วย อะไรนะ ไปคอนสารครับ อ๋อ ไปบ้านหัน อ๋อ ไม่ ผมอยู่ขอนแก่น ผมเลียนแบบท่าทางการขับขี่ของนายด้วย นายโดนจับไว้ในกล้องนี้หมดแล้ว ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาที่อำเภอคอนสารแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้า ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกว่าร่มม่วงนะครับร่มม่วง แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ สี่แยกวัดโพนะครับวัดโพคอนสารนะครับ วัดโพเนี่ยมีอายุถึง700 ปีเลยนะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะครับข้างหน้านี้นะครับ อำเภอคอนสารเป็นอำเภอเล็กๆนะครับ อยู่ติดภูเขานะครับ มีวิวทิวทัศน์สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะครับ ใครสนใจก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นมีเจดีย์นี่ก็คือวัดโพนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ บ้านน้าสุนะครับน้องสาวของแม่ ช่วงงานฌาปนกิจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เราจะถ่ายแค่นี้ช่วงการเดินทางนะครับ นิดหน่อย แล้วก็ช่วงขากลับจะถ่ายอีกนิดหน่อยนะครับ ช่วงขากลับนะครับ เรามาเจอวัยรุ่นกำไลขานะครับ ใส่กำไล EM ที่ขา แต่ว่า เราสังเกตว่ารถน้องเขามีควันออกมาเยอะมากเลยครับ แต่ว่ามันไม่ได้ออกที่ปลายท่อนะครับ มันออกที่เครื่องยนต์ เราก็เลยขี่เข้ามาข้างๆ แล้วก็ชี้ให้เขาดูนะครับว่า ควันอะไรนะครับ <laughs> สักพักเขาก็จอดดูนะครับ เราก็ไม่ได้ทราบว่าเป็นอะไรนะครับเราก็ไม่ได้ถามนะครับ เหมือนเขาไม่รู้ตัวนะครับว่ารถเขาควันเยอะขนาดนั้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็หมดแค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ